รถแท็กซี่เป็นโตโยต้านะคะ ปัญหาคือมีอะไรมาคะพี่
ไอ้มันสตาร์ทแล้วก็มันกับ มันไม่บุ้มมันฟิ้วฟิ้วต้องสามรอบสี่รอบถึงจะติด
อืมค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกัน
เบื้องต้นเนี่ยเจอแล้ว
ฮะ
หัวเทียนขุด
อ๋ออันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวขอซูมหน่อย เดี๋ยว อันนี้คือไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้ว อันนี้คือเบื้องต้นนะ เห็นด้วยตาเปล่าเลย
มองไม่ดี เนี่ยตัวนี้ของดี
สติ๊กเกอร์สีม่วงใช่ไหม
สติ๊กเกอร์สีม่วง
สติ๊กเกอร์สีม่วง
ของแท้
ใช้สติ๊กเกอร์สีม่วงดี อื่นไม่ดี
นะโตโยต้า อัลติสนะคะ เป็นรถแท็กซี่นะคะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ